สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Annie Ford ทีมงาน Ford บานปลายค่ะ วันนี้พิเศษอีกแล้ว อันมาพร้อมกับรถยนต์รุ่นขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ สี่ ประตูตัวเตี้ยอ่าแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นรุ่นขายดีมากๆ แล้วก็เป็นรุ่นที่ลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างมากก็คือ ตัว สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล นั่นเอง คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรนะคะ กำลังสูงสุดคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า อ่า แล้วก็ยังมีระบบ เอ บี เอส มาให้ มี Airbag มาให้ครบด้วยค่ะ เนาะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินดูรอบๆคันว่าคันนี้แอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าบ้าง คันนี้ต้องบอกก่อนว่าแอนจะแต่งเป็นแนวยีราฟนะคะ เอาใจสายซิ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้า คันนี้แอนได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าค่ะ ปกติแล้วในรุ่น เอ็กซ์ แอล เนี่ยจะเป็นสีดำด้านรอบคันเลยเหมือนรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สิ่งที่แอนเปลี่ยนเพิ่มให้ก็คือเป็นตัวกระจังหน้า แต่ว่าเป็นสีกาไฟนั่นเอง กระจังหน้าเป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็ฟอนต์คำว่า Ford เนี่ยจะเป็นสีดำด้านหมดเลย อ่า เป็นดำล้วนหมดเลยนะคะ แต่กระจังหน้าตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ สาม จุดแบบนี้ด้วย แล้วก็รุ่นนี้แอนได้ติดตั้งตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้นะคะ จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะ แต่ว่าแอนก็ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ มาในส่วนของไฟหน้าค่ะ อ่า ไฟหน้าไฮไลท์เลยรุ่นนี้ ปกติแล้วเป็นโคมฮาโลเจนปกติ แต่ว่าในตัวโคมของรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นโคมรมดำอยู่แล้ว พอแอนใส่ตัวไฟมัสแตง ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟวงแหวน แล้วก็ไฟ daylight bar เข้าไปเนี่ย ก็ทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูหรูหรา ดู ดูแพงเกินราคาเลย ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆคัน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมยางดีเซนติ ซีรีส์ยางก็อยู่ที่ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ คันนี้ ยางเหมือนกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลย อ่า รุ่นนี้จะเป็นสีดำด้านรอบคันอยู่แล้วแบบนี้เนาะ อันก็จะเพิ่มตัวเบ้ารองมือเข้าไปให้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ เพิ่มให้ เดี๋ยวแอนจะพามาชมภายในคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ คันนี้แอนติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะคะ รอบคันเลย ความเข้มจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองออกไปก็จะเห็นทัศนวิสัยด้านนอกได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นตัวจอ Android ขนาด เก้า นิ้วให้ด้วย มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ฟังก์ชันครบค่ะ เปลี่ยนเบาะหนังให้เป็นเบาะสีดำเดินด้ายตะเข็บคู่สีแดงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ แอนทำเป็นกุญแจรีโมทให้แบบนี้นะคะ พับเก็บได้เหมือนของศูนย์เลย ซึ่งปกติแล้วกุญแจเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบนี้ ปกตินะคะ ที่แอนเพิ่มเข้าไปให้ก็จะเป็นรีโมทสามารถพับเก็บได้ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆคัน คันนี้จะแต่งแบบเรียบๆแต่ว่าดูดีมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายก็เพิ่มกันชนท้ายทรงห้างให้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือเปิด อันนี้จะเป็นทรงดาบให้แบบนี้เลย ขออนุญาตพาเดินชมรอบๆคัน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือแอนเปลี่ยนบันไดข้างให้ อันนี้ตัวนี้ยังไม่มีบันไดข้างมาจากโรงงานนะ แอนเพิ่มเข้าไปให้นะคะ จะเป็น แต่ว่าคันนี้จะเป็นบันไดข้างของตัว เอ็กซ์ แอล ที นั่นเอง เอ็กซ์ แอล ที Limited นะคะ จะมีขอบสีเงินอยู่ด้านข้างด้วยเนาะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดไว้ใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ย สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ inbox มาคุยกันก็ได้นะคะ หรือ add ไอ ดี ไลน์มาคุยกับแอนก็ได้นะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับแอนได้ง่ายๆ เพียงแค่ โทรหาแอนนะคะ แล้วก็โอนเงินจองเนี่ยเข้าบริษัทได้เลย แอนมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม Channel Ford By Annie ไว้นิดนึงนะ ถ้ามีคันอื่นแต่งเพิ่มเติมหรือมีรุ่นใหม่มา แอนจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆ พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย